ยืนแบเบอร์อยู่รับไปฟรีๆจากตลาดประคอง
นี่ standee die-cut ตัวนี้รับไปเลย
โอ้
นี่ให้พี่ก้องใครอยากได้ยกมือขึ้น
โอ้
ใครส่งแล้วบ้างยกมือขึ้น โอ้ยเยอะกว่าประมูลอีกอะพี่
โอ้ นั่นน่ะสิ ให้ผมจับใช่ไหม
จับเลยค่ะพี่
กี่อันครับอันเดียวจริงก็มันมีอยู่อันเดียว
หนึ่ง หนึ่งเท่านั้น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
บัว ได้แล้วอ่ะ คุณจอยครับ
อุ้ยทำไมไม่ชื่อจอยอ่ะ <laughs> ขอบคุณรู้ คนที่ได้นะคะชื่อ คุณรัชตะถ้าจอยอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะรัชตะนามสกุลเกต อะไรเกตซัน เกตอะไรไม่รู้ว่า เกตพิชิตใช่ไหมคะ เกตชิดโอเค คุณรัชตะเกตชิดนะคะได้รับ standee die-cut ตัวนี้ไปเลย นี่
แต่ตอนนี้เขากุ้มใจอยู่นะ
ภูมิใจ
ว่าจะเอากลับยังไง
นั่งแท็กซี่
ขี่จักรยานมาใช่ป่ะ นั่งรถโอ้สบายถอดเบาะหลังออก
นั่งรถตู้มา โอ้ แม้ไม่เป็นไรหรอกพี่รูปนี้ไม่ได้ประมูลเสียค่าแท็กซี่นิดหน่อยไม่เป็นไร สุดยอดเป็นไงบ้าง วันนี้วันที่3น้อย29วันนี้วันที่29นี่ ได้ไปเลยซื้อหนังสือพี่ก้องแล้วหรือยัง บิวชื่อบิวน้องบิว นี่จะเอาไปวางไว้ตรงไหนคะ
ไม่เดี๋ยวเขาจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆพับใส่กระเป๋าไป
รถพี่ก้องว่างไหมคะช่วยส่งน้องที่บ้านหน่อย
อ่ะมารับมอบอะไรครับ
รับอ่ะถ่ายรูปไหมคะถ่ายรูป นี่เราขอแสดงแบบความยินดีกับน้องบิวด้วย standee die-cut นี่ตื่นเต้นใช่ไหมคะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ตื่นเต้นได้รูปนะตื่นเต้นว่าแล้วจะเอากลับบ้านยังไง
นี่ไงก็บอกแล้วมันเป็นปัญหาเลย
น้องเขาไม่ได้ตื่นเต้นเลยที่ได้รูปพี่ก้อง นี่ แล้วก็ต่อไปเอากลับเลยนะคะนี่อ่ะน้องไม่เอาเหรอคะ
เอาไปด้วยสิ
ไม่น้องเขาคิดอยู่จะเอากลับยังไง